ข้อสอง เติม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และศูนย์ แทนตัวอักษรในช่องว่าง โดยอักษรตัวเดียวกัน แทนด้วยเลขโดดเดียวกัน อักษรต่างกัน แทนด้วยเลขโดดที่ต่างกัน ข้อหนึ่ง อ่านเป็นคำเลยนะคะ ละอ บวก สมร เท่ากับสมรส ต้องการทราบค่าของตัวอักษรแต่ละตัวนะคะ ว่าจะแทนด้วยจำนวนใด แต่ให้แทนได้ตั้งแต่หนึ่งถึงศูนย์นะคะ แล้วก็กำหนดมาให้ รอ มีค่าเท่ากับหก ในที่นี้มีรออีกไหมคะ มีรอ รอก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ รอมีค่าเท่ากับหก จากที่เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่า รอเท่ากับหก ต่อไปเราจะสังเกตในหลักสิบนะคะ ก็คือ อ บวกม ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ อ บวกม เท่ากับรอ อ บวกม เท่ากับรอ ซึ่งเราทราบแล้วว่ารอมีค่าเท่ากับ หก ดังนั้น อ บวกม เท่ากับหก แล้วอ กับม จะมีค่าเท่าไหร่ได้บ้างคะ จากที่โจทย์กำหนดคือตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ บวกม ดังนั้น อ และม จะต้องน้อยกว่าหก ถามว่านำหกบวกศูนย์เท่ากับหกได้ไหม ได้ แต่ถ้าเป็นหก ก็จะต้องเป็นตัวรอใช่ไหมคะ เพราะเขาบอกว่าถ้าตัวอักษรเดียวกันก็จะแทนด้วยเลขโดดเดียวกัน อักษรต่างกันแทนด้วยเลขโดดที่ต่างกัน ดังนั้น อ กับม จะไม่มีจำนวนใดที่เป็นหก จะต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่าหก จำนวนที่น้อยกว่าหกก็จะมีอะไรได้บ้างคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเป็นได้แค่ห้าจำนวนนี้มีศูนย์ ถ้าศูนย์ก็จะมาบวกหกถูกไหมคะ ดังนั้นก็จะไม่มีจำนวนไม่มีอหรือมที่เป็นหก เพราะถ้าเป็นหกต้องเป็นตัวรอ ดังนั้นจะเป็นได้แค่หนึ่งถึงห้า ก็คือทั้งอและมต้องน้อยกว่าหก คือจะเป็นอะไรก็ได้ตั้งแต่หนึ่งถึงห้าเนี่ยค่ะ แต่จะต้องน้อยกว่าหก ซึ่งถ้านำมาบวกกันแล้วจะต้องได้เท่ากับหกด้วยนะคะ คราวนี้ ก่อนที่เราจะรู้ว่าอและมมีค่าเท่าไหร่ ให้เรามาสังเกต ว่าถ้าหลังจากที่เรารู้ตัวอแล้ว เราก็จะแทนในหลักหน่วยได้ แล้วก็จะทำการบวก แล้วก็จะรู้ตัวสอใช่ไหมคะ แล้วสอจะเป็นจำนวนใดได้บ้างคะ สอมีอยู่สามตัว สอ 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 ให้เราสังเกตสอตัวหน้านะคะ สอตัวหน้าเนี่ย ไม่มีหลักพันที่เกิดจากการบวก แสดงว่าบวกหลักร้อย แล้วได้ค่าที่ทดมาในหลักพันถูกไหมคะ ดูซิจำนวนที่ให้มาจำนวนที่มากที่สุดคือเท่าไหร่คะ เก้า ถ้าเก้าบวกเก้าเป็น สิบแปด ถ้าสมมุติว่าลอกับสอเป็นเก้านะคะ ถ้าเก้าบวกเก้า คือนำจำนวนที่มากที่สุดมาบวกกันเลยนะคะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ก็จะใส่แปดทดหนึ่ง ดังนั้นสอเนี่ยมากที่สุดก็คือจะเป็นได้แค่หนึ่ง เห็นไหมคะ ดังนั้นเมื่ออ บวกหกแล้วเนี่ยสอเนี่ยจะต้องเท่ากับหนึ่ง ไม่มีจำนวนใดเลยที่บวกกันแล้วจะมาเป็นสอง ซึ่งเราดูจากหลักพันนะคะ หลักพันนี้ไม่ได้เกิดจากการที่หลักพันบวกกัน หลักพันเกิดจากหลักร้อยบวกกัน แล้วก็ทดมาในหลักพัน ซึ่งตัวเลขที่มากที่สุดที่มีก็คือเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ก็จะใส่แปดทดหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นสอจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง ดูให้ดีนะคะ คราวนี้หกบวกกับอะไร แล้วจะได้หนึ่งล่ะคะ เมื่อกี้เราบอกแล้วใช่ไหมคะ หกบวกอ อจะต้องน้อยกว่าหก ก็คือตั้งแต่หนึ่งถึงห้า แล้วหกบวกกับอะไรจึงจะลงท้ายด้วยหนึ่ง ก็คือพอเราดูหลักหน่วย อจะเป็นได้แค่ห้าเท่านั้น เพราะบวกกันแล้วได้เท่ากับส ซึ่งสที่อยู่ในหลักหน่วย แล้วก็จะต้องมาเป็นหลักพัน ซึ่งสจากหลักพันเกิดจากการบวกหลักร้อย ซึ่งบวกยังไงสก็จะไม่เกินหนึ่ง มากที่สุดก็คือหนึ่ง เพราะว่าจำนวนที่มากที่สุดคือเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ก็จะใส่แปดทดหนึ่ง ดังนั้นสจะเป็นได้แค่เลขหนึ่ง แล้วหกบวกอะไรจึงจะได้หนึ่งลงท้ายด้วยหนึ่งก็คือหกต้องบวกด้วยห้านะคะห้าบวกหกเป็นเท่าไหร่คะหกแล้วเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะคะดังนั้นอเป็นห้าอเป็นห้าห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งเรารู้แล้วนะคะว่าสอเป็นหนึ่งมีสออีกไหมคะสอก็ต้องเป็นหนึ่งสอก็ต้องเป็นหนึ่งห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งห้าทดหนึ่งเป็นหกหกบวกกับอะไรจะได้หกห้าทดหนึ่งเป็นหกหกบวกกับจำนวนใดจะได้หกก็คือหกบวกด้วยอะไรคะหกบวกด้วยศูนย์ห้าบวกศูนย์เป็นห้าห้าทดหนึ่งเป็นหกตัวมอใช่ไหมคะมอเท่ากับเลขอะไรศูนย์มีมออีกไหมคะมีมอเท่ากับเลขศูนย์มาดูนะคะตัวที่เหลือลอลิงเท่ากับจำนวนใดคะหนึ่งบวกกับอะไรจะได้สิบหนึ่งบวกกับอะไรคะจำนวนเลขโดดที่ให้มาตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่งบวกกับอะไรจะได้สิบหนึ่งบวกเก้าได้สิบนะคะลองทำการบวกสิคะห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งห้าบวกศูนย์เป็นห้าทดอีกหนึ่งเป็นหกเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบดังนั้นตัวตั้งก็คือเท่าไหร่คะเก้าร้อยห้าสิบห้าบวกหนึ่งร้อยหกได้หนึ่งพันหกสิบเอ็ดก็คือลอลิงเป็นเลขเก้าออ่างเป็นเลขห้าออ่างเป็นเลขห้าสอเสือเป็นเลขหนึ่งมอม้าเลขศูนย์รอเรือเลขหกสอเสือเลขหนึ่งมอม้าเลขศูนย์รอเรือเลขหกสอเสือเลขหนึ่ง อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ